สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ฟุตซอลเอเชียนคัพกันก่อนนะครับ อิหร่านเสมออุซเบกิสถาน สามประตูต่อสาม ต่อเวลายิงจุดโทษ อิหร่านชนะอุซเบกิสถานไป ห้าประตูต่อสี่ ลุ้นแชมป์สมัยที่ สิบสาม กับฟุตซอลไทยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนทีมชาติไทยเสมอกับทาจิกิสถานในเวลา สามประตูต่อสาม ต่อเวลาดวลจุดโทษ ไทยสามารถเอาชนะทาจิกิสถานไป หกประตูต่อห้า เข้าไปชิงชนะเลิศ ส่วนเวียดนามแพ้ให้กับคีร์กิสถานไป สองประตูต่อสาม เราไปต่อกันที่ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียกันบ้างนะครับ อุซเบกิสถานชนะซาอุดิอาระเบีย สองประตูต่อศูนย์ อิรักชนะเวียดนาม หนึ่งประตูต่อศูนย์ ต่อไปลาลิก้าสเปน เรอัลโซเซดัดแพ้ให้กับเรอัลมาดริด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปกันโชเซเรอา โฟชิโนเน่ชนะซาเลนิตาน่า สามประตูต่อศูนย์ ต่อไปบุนเดสลีกาโบคุมชนะฮอฟเฟนไฮม์ สามประตูต่อสอง ไปดูลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ มองโปลิเย่เสมอน้อง หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และต่อไปซาอุดีลีกนะครับ อันฮิลานชนะอันฟาเต สามประตูต่อหนึ่ง ดามักแพ้ให้กับอันตาวอน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อันอิติฮัดแพ้อันชาบาบ หนึ่งประตูต่อสาม ต่อไปแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ควีนปาร์คเรนเจอร์ชนะลีดยูไนเต็ด สี่ประตูต่อศูนย์ ต่อไปลีก้าสองเยอรมันซังเปาลีชนะฮัตซาลอตต็อก หนึ่งประตูต่อศูนย์แฮร์ธ่าเบอร์ลินเสมอฮันโนเวอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต่อไปกันโชซิลิบีอิตาลี เวเนเซียชนะโคมโมเนเซ่ สองประตูต่อหนึ่ง ปีชาเสมอคาตันซาโล สองประตูต่อสอง ต่อไปซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับ กิลเวนเซนเสมออาราก้า สองประตูต่อสอง ต่อไปเซกุนดาดิวิซิออนสเปนนะครับ เอฟ ซี อันดอร่าเสมอลาซิ่งซันดันเดย์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต่อไปซุปเปอร์ลีกตุรกี อาดาน่าเดเมียสปอร์แพ้กาลาตาสลาย ศูนย์ประตูต่อสาม ต่อไปไวท์เคาลีกาฟินแลนด์นะครับ อินเตอร์ตูคูชนะอิฟ สองประตูต่อหนึ่ง และไปกันที่ซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กนะครับ ลิงบี้เสมอเวสเล่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และเรามาปิดท้ายกันที่โกปาลิเบอร์ตาดอเลสกันนะครับ บาร์เซโลนาแพ้เซาเปาโล ศูนย์ประตูต่อสอง ปาเลสติโนชนะมิเลียนนาริออส สามประตูต่อหนึ่ง และนี่ก็เป็นผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ